วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำหมูสามชั้นตุ๋นเต้าเจี้ยว ตุ๋นนุ่มๆรสชาติเข้มข้นกลมกล่อม เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆ อันดับแรกเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนครับ ใช้กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทย 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกสดความเผ็ดตามชอบครับ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เติมน้ำต้มสุกลงไปนิดหน่อยครับ ปรุงรสด้วยผงชูรสตามชอบ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดี เพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายครับ บีบมะนาวสดๆลงไปครับ คนให้น้ำตาลปี๊บและเครื่องปรุงละลาย เติมผักชีไทยลงไปครับ คนนิดนึงครับ ตักใส่ถ้วยเลยครับ น้ำจิ้มเราจะให้ออกรสเปรี้ยวนำเค็มตามนะครับ ไม่ต้องออกหวานนะครับ เพราะหมูตุ๋นของเรามีรสชาติกลมกล่อมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเมื่อเราซื้อหมูสามชั้นมาแล้ว เราก็ต้องมาเช็คดูก่อนว่ามีขนไหมนะครับ ถ้ามีขนเราก็ไปลนไฟหรือไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็นำไปหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ ผมจะหั่นชิ้นขนาดประมาณ3 คูณ 3 เซนนะครับ เมื่อหั่นเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึง แล้วก็นำหมูสามชั้นที่เราหั่นลงไปผัดเลยนะครับ เราจะผัดให้นานนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีน้ำมันออกมา เมนูนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันพืชเลยนะครับ เมื่อผัดจนหอมนะครับแล้วมีน้ำมันออกมาเล็กน้อย เราก็ใส่เต้าเจี้ยวบดลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ ผมใช้เป็นเต้าเจี้ยวบดสูตร1นะครับ จากนั้นก็ผัดให้เต้าเจี้ยวหอมๆครับ ขั้นตอนต่อมาใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นก็ผัดให้น้ำตาลปี๊บหอมๆครับ ขณะที่ผัดต้องใช้ไฟอ่อนนะครับเดี๋ยวน้ำตาลกับเต้าเจี้ยวจะไหม้นะครับ ขั้นตอนต่อมาใส่กระเทียมที่เราทุบไว้ 4-5 กลีบลงไปครับ ขิงหั่นแผ่น 4-5 แผ่นลงไปครับ รากผักชี 2 รากทุบแค่พอแตกใส่ลงไปครับ พริกไทยดำทุบแค่พอแตก 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นราดเหล้าจีนเพิ่มความหอมครับ ผัดนิดนึงครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปไม่เยอะนะครับ เราจะเติมแค่ช่วยให้เครื่องปรุงละลายนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็เทลงหม้อตุ๋นที่เราเตรียมไว้เลยครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้เกือบท่วมแต่ไม่ท่วมหมูสามชั้นนะครับ ดูตัวอย่างตามในคลิปนะครับ ขั้นตอนต่อมาปรุงรสชาติได้ผงชูรสใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ น้ำมันหอยอย่างดี 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสูตร1 1 ช้อนโต๊ะ เพิ่มสีสันและรสชาติด้วยซีอิ๊วดำหวานประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยเห็ดหอมที่เราเตรียมไว้ครับ เห็ดหอมที่เราจะนำมาตุ๋นนะครับ เราควรที่จะไปทำให้นุ่มก่อนพอประมาณนะครับ ค่อยนำมาตุ๋นนะครับเพื่อนๆ วิธีทำเห็ดหอมแห้งให้นุ่มง่ายๆ เพื่อนๆย้อนไปดูคลิปในเพจได้นะครับ เราจะจับเวลาตุ๋นเมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วเราจะจับเวลา 45 นาทีในช่วงแรกนะครับ ใช้เวลาตุ๋นทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ในขณะตุ๋นอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ ให้น้ำเดือดประมาณนี้พอนะครับ เมื่อครบเวลา 45 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะมากลับด้านหมู3ชั้นของเรานะครับ เพื่อให้นุ่มเสมอกันทั้ง2ด้านนะครับ ระหว่างนี้เราก็จับเวลาไปอีก 45 นาทีนะครับ ให้ครบ 90 นาทีนะครับ และเมื่อตุ๋นใกล้จะได้ที่เหลือเวลาประมาณ 10 นาที ผมก็จะนำผักกาดขาวที่ล้างทำความสะอาดแล้วแกะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ลงไปอบในหม้อตุ๋นเลยนะครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาอบไว้จนหมูตุ๋นครบ 90 นาทีนะครับ และนี่หมู3ชั้นตุ๋นเต้าเจี้ยวของเราก็ครบ 90 นาทีนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะยังไม่ปิดไฟนะครับ ผมจะเบาไฟให้อ่อนๆนะครับ เพราะผมต้องการให้นุ่มกว่านี้นะครับเพื่อนๆ แล้วตอนทานจะได้ร้อนๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะปิดไฟแล้วนำไปทานได้เลยนะครับ และนี่ก็พร้อมทานแล้วนะครับเพื่อนๆ น่าทานไหมครับ เมนูนี้เพื่อนๆสามารถใช้เนื้อไก่แทนได้นะครับ หมู3ชั้นตุ๋นเต้าเจี้ยวนุ่มๆ เสิร์ฟกับน้ำจิ้มแซ่บๆ ผมชอบขิงนะครับ ผมจะใส่ขิงหั่นฝอยลงไปน้ำจิ้มด้วยนะครับ เมนูหมูสามชั้นตุ๋นเต้าเจี้ยวนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับเพื่อนๆว่ากลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆ แจ้งนิดนึงนะครับ เมื่อตุ๋นใกล้จะได้ที่ก็ชิมรสชาติดูนะครับ ถ้ารสชาติเข้มเกินไปก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับ เมนูนี้ผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เลยยังไม่มีน้ำหนักที่ตายตัวนะครับทำแล้วอร่อยก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ราดน้ำนิดนึงได้แล้วนะครับ ไปชิมกันเลยครับ
ขอเป็นคงจริงหนึ่งวังน้ำจิ้มก็น่าเจี๊ยมากเลยเจี๊ยแล้วนะ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆทุกคน นี่นะทุกคนชิมแล้วนะ ทุกคน กินข้าวลงไปด้วยทุกคน ว่าชิมเลี้ยว หมูสามชั้นตุ๋นเต้าเจี้ยว รสชาติหมาไม่แหลก แหลกแต่ว่า